ล่าสุดนะครับทางปลัดกระทรวงมหาดไทยครับเผยปีนี้ 17 จังหวัดภาคเหนือครับมีการส่งผลงานผ้าลายดอกรักราชกัญญาเข้าร่วมประกวดกว่า 1,700 ชิ้น เป็นการสะท้อนความสำเร็จในการพัฒนาฝีมือของช่างทอผ้าของไทยครับ ที่โรงแรมมีเลียอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยครับประธานเปิดกิจกรรมตัดสินการประกวดผ้าลายพระราชทานผ้าลายดอกรักราชกัญญาและงานหัตถกรรมตามโครงการยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาผ้าไทยและงานหัตถกรรมชุมชน 17 จังหวัดภาคเหนือ ด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้พระราชทานลายผ้าลายดอกรักราชกัญญาครับแก่ช่างทอผ้าของไทยเพื่อนำไปออกแบบทอผ้าเป็นผ้าประเภทต่างๆซึ่งเป็นการยกระดับผ้าไทยโดยมีนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ให้การต้อนรับ
ทางด้านปลัดกระทรวงมหาดไทยเปิดเผยเลยนะคะว่าปีนี้พื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือมีผู้ส่งผลงานเข้าประกวดกว่า 1,700 ชิ้นค่ะซึ่งเยอะมากๆกว่าปีที่แล้วนะคะที่มีเพียง 500 ถึง 600 ชิ้นเท่านั้นขณะที่ผลงานทั่วประเทศมีกว่า 7,000 ชิ้นค่ะแสดงให้เห็นว่ากลุ่มพี่น้องประชาชนได้รวมตัวกันประกอบสัมมาอาชีพในการทอผ้าผลิตชิ้นงานจากผ้าและงานหัตถกรรมเพิ่มมากยิ่งขึ้นและจากการเยี่ยมชมก็พบว่างานทุกชิ้นนั้นมีความงดงามอย่างยิ่งค่ะซึ่งถือเป็นความสำเร็จที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นองค์ผู้นำทำให้เกิดการพัฒนาที่ดีขึ้นในกลุ่มผู้ทอผ้านำไปสู่การมีรายได้และทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ
คุณผู้ชมครับทั้งนี้การคัดเลือกผลงานในรอบแรกนะครับจะครบทั้ง 4 ภาคภายในเดือนกันยายนนี้ครับจากนั้นจะเข้าสู่การประกวดในรอบรองชนะเลิศและรอบชิงชนะเลิศในวันที่ 31 ตุลาคม 2566 โดยได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเป็นองค์พิจารณาตัดสินและพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดในครั้งนี้ครับ
สวย